ประกาศเองฝ่ายเดียวทั้งที่ทำร่วมกันมาแต่ว่าพอถึงเวลาปี64ก็ประกาศฝ่ายเดียวยกเลิก อย่างนี้ทางกรมอุทยานนี่จะร้องต่อศาลคือฟ้องศาลเลยได้ไหมให้มันจบที่ศาลเพื่อที่จะให้รู้ว่า ทางสปกเนี่ยทำแบบนี้ในปี64เนี่ยอันนั้นก็คือเป็นต้นเหตุไม่ถูกต้องมาตั้งแต่นั้นแล้วส่วนหนึ่ง
ก็นี่นะคุณชัยวัฒน์เขาจับเนี่ยเขาบอกเขาอยากมีเรื่องเนี่ย
อ๋อ
ก็ถือไพ่เหนือกว่า เขาถือไพ่เหนือกว่านี่แล้วเขาไม่ได้กลัวคุณผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
อ่า
นี่เขาบอกเขาไม่ได้มันต้องมีคนผิดไงเขาพูดถูกไง ถ้าสปกถูกเขาก็ผิดไง
อ่า
ถ้าสปกผิดเขาก็ถูกไง
แสดงว่าท่านดำรงก็เห็นว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ยน่าจะกำลังเดินทางนี้อยู่ว่างั้นเถอะ
เขาเดินอยู่แล้วเขาไม่ยอมอยู่แล้วเจรจาก็เจรจาไปอำนาจของเขาราชการเขาก็ทำตามหน้าที่เขาไปแจ้งดำเนินคดีจะยอมทำไม
สมมุติว่าทางสปก ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรถึงโรงพักเลยในเรื่องไปรื้อหมด ทางอุทยานเองหรือคุณชัยวัฒน์เองคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องและผิดแล้วอย่างนี้ในเวลาต่อไปเนี่ยก็ไปเอาผิดย้อนกลับว่าทางสปกไปแจ้งความเท็จนี่ผิดทางอาญาเลยนะได้ไหม
คือกฎหมายเนี่ยมันได้ทุกอย่างหมด คุณไปบุกรุกบ้านเขา คุณก็บอกเป็นบ้านของคุณนี่ก็เป็นบ้านของเขาเขาอยู่มาเกือบ50 ปี60 ปีเขาอยู่กันมาอย่างนี้เป็นมาตรฐานและมีอะไรรองรับระเบียบกฎเกณฑ์ที่คุณออกปฏิรูปที่ดินที่คุณจะออกได้สิ่งที่คุณจะทำได้ระเบียบเขาบอกแล้วมีอะไรบ้างทำไม่ได้มีอะไรบ้าง ก็ปฏิบัติกันมาอย่างนี้และคุณไปยกเลิกทำไม อนุจังหวัดคุณไปยกเลิกทำไมอ้างว่าผมฟังนะอ้างว่ากฤษฎีกาแจ้งว่ามันช้าทำอะไรก็คือเป็นข้ออ้างอะผมไม่เห็นหนังสือนี่หรอก เพราะมันผ่านทุกจังหวัดเนี่ยมันยากผ่านยากเพราะมันซับที่หน่วยเขาหน่วยเคยแล้วระเบียบอีก4
ครับ
ข้ออีก ทุกวันเนี้ยป่าเนี่ยมันเหลือเฉพาะป่าไม้แค่นั้นแหละสปก.ไม่เอาที่ไหนไม่มีแล้ว เหลือพื้นที่ป่าที่ประกาศปฏิรูปที่ดินทับไว้ยังไม่ยอมคืนไง เอาระเบียบเดิมมาใช้4 ข้อเนี่ยยังต้องปฏิบัติอยู่ยังไม่ยกเลิก คุณต้องไปสำรวจวันนี้สปก.บ้านคุณเนี่ย มันเปลี่ยนมือไปเท่าไหร่เหลือราษฎรครองจริงๆเท่าไหร่คุณไม่ยอมทำ ผมเรียกร้องมาตลอดเรื่องนี้ทำไมไม่ทำประชาชนเขาจะได้รู้พูดแต่เปลี่ยนมือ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 แต่ไม่สำรวจเนี่ย ก็มาสำรวจกันเหมือนโฉนดมีต้นขั้วมีชื่อตายอยู่เป็นอยู่ใครถือครองคุณไปดูในพื้นที่ก็รู้แล้ว
อืม อืม
ถามกำนันผู้ใหญ่ที่ตรงนี้ใครทำกินใครทำกินคุณก็สำรวจมาสิมันเปลี่ยนมือไป
อืม อืมฮึ